พระกวนอิมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นบุรุษเพศหรือสตรีเพศ วันนี้นะครับเบสก็จะมาทำคลิปสั้นๆ มาเพื่อไขความกระจ่างให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ คำว่ากวนอิมนะครับ เราต้องมาตีความเข้าใจก่อนว่าคำว่ากวนอิมนั้นแปลว่าผู้สดับฟังเสียงของสัตว์โลกนะฮะหรือผู้สดับฟังเสียงความทุกข์ของสัตว์โลก ส่วนชื่อของพระกวนอิมในภาษาสันสกฤตนะครับ จะเรียกว่าอวโลกิเตศวรนะฮะหรืออวโลกิเตสวระ ที่แปลว่าผู้มองลงมายังเบื้องล่าง พระกวนอิมนะครับ ในตำนานหรือในคัมภีร์ฝ่ายมหายาน ไม่ว่าจะเป็นมหายานในบริเวณ Southeast Asia นะฮะในบริเวณอาณาจักรขอมนะฮะหรือบริเวณเกาะชวาเกาะบาหลีนะฮะที่มีพุทธศาสนาแบบมหายานอยู่นะฮะ บันทึก โบราณเหล่านี้ก็บอกว่าพระอวโลกิเตศวรหรือพระกวนอิมนี่เป็นผู้ชายนะครับ หรือศาสนาพุทธในทิเบตเองนะฮะหรือในประเทศต่างๆเองที่เป็นพุทธมหายานเนี่ย ก็บอกว่าพระอวโลกิเตศวรหรือพระกวนอิมนี่เป็นผู้ชายนะครับ หรือแม้แต่ในจีนเอง ดั้งเดิมนั้นก็ได้สร้างรูปเคารพพระอวโลกิเตศวรให้เป็นรูปของบุรุษเพศนะครับ แล้วพระกวนอิมที่เป็นสตรีเพศนั้นมาจากไหนนะครับ พระกวนอิมที่เป็นสตรีเพศนั้นมาจากความนิยมของวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วนะฮะ แล้วตำนานพื้นบ้านของจีนนั่นก็คือเรื่องตำนานขององค์หญิงเมี่ยวซ่านนะครับ องค์หญิงเมี่ยวซ่านเนี่ยเป็น บุตรสาวของกษัตริย์องค์หนึ่งนะผู้หนึ่งที่เป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายนะฮะ แล้วต่อมานะพระราชบิดานั้นไม่ชอบการกระทำขององค์หญิงที่เป็นคนอารมณ์แบบโลกสวยนะครับ โลกสวยชอบมีความเมตตาต่อนักโทษบ้าง ต่อคนจน ต่อยาจกขอทานบ้างนะครับ พระราชบิดาเลยไม่พอใจนะฮะ เลยขับไล่พระนางออกจากราชวัง แล้วกลั่นแกล้งด้วยกรรมวิธีต่างๆนานานะฮะ เพื่อให้องค์หญิงได้รับความทุกข์ทรมานนะครับ แต่องค์หญิงนั้นก็ไม่ได้ย่อท้อต่อความทุกข์เหล่านั้นเลยนะครับ เมื่อการหนึ่งเมื่อพระราชบิดาของตนนั้นเกิดเจ็บป่วยเกิดขึ้น โอสถที่ต้องได้รับการรักษาที่เป็นยานั้นก็คือแขนของบุตรสาวของตนนั่นเองนะครับ องค์หญิงเมี่ยวซ่านก็ได้ยอมสละแขนของตนเพื่อไปทำโอสถรักษาพระราชบิดานะครับ นี่ก็เป็นตำนานขององค์หญิงเมี่ยวซ่านที่คร่าวๆนะครับ ส่วนอีกตำนานเรื่องหนึ่งนั่นก็คือวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วนะครับ ที่มีพระวโลกิเตศวรหรือพระกวนอิมเนี่ยในร่างสตรีนะครับ ยิ่งได้รับการนิยมมากขึ้นนะฮะเมื่อซีรีส์ได้รับการเผยแพร่ในช่องทางต่างๆนานา จะในรูปแบบหนังสือนิยาย การ์ตูนสื่อโทรทัศน์ต่างๆก็ดีนะครับ ยิ่งได้รับการติดลมบนนะครับ ตำนานที่พระกวนอิมเป็นผู้ชายนะครับเบสเองก็จะขอหยิบยกสักสองตำนานนะครับสักสองที่มีในกล่าวในคัมภีร์หรือประวัติต่างๆนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ตำนานแรกนะครับคือการเกิดมนุษย์ของชาวทิเบตนะครับ ชาวทิเบตนี่เชื่อว่าตนเองนั้นเกิดมาจากบิดาที่เป็นอวตารของพระอวโลกิเตศวรที่อวตารมาเป็นพญาวานรนะฮะ มาเพื่อบำเพ็ญพรตในป่า แล้วการต่อมานั้นมีนางยักษินีตนหนึ่งนะครับได้มาทูลขอให้พญาลิงนั้นมาเป็นสวามีของตนแต่พญาลิงนั้นเกิดความวิตกขึ้นมาว่า พรหมจรรย์เพศของเรานี้ที่รักษาอยู่จักเศร้าหมองไปหรือหนอ ต่อมาพญาลิงนั้นได้ไป กล่าวต่อพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ที่เป็นร่างหลักนะครับ บอกว่าตนนั้นได้ถูกนางยักษินีมาทาบทามให้ตนนั้นไปเป็นสวามีของตนแต่หากตนไม่ไปเป็นสวามีของยักษินีตนนั้นแล้วยักษินีนั้นจะจับสรรพสัตว์ทั้งหลายในแผ่นดินนี้กินเป็นอาหารนะครับ สุดท้ายแล้วพระอวโลกิเตศวรก็บอกว่าท่านจงไปเถิดเพื่อความสุขเพื่อความสงบของสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อสรรพสัตว์น้อยใหญ่เหล่านั้นจะไม่ได้ถูกเบียดเบียนนะครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วคัมภีร์นี้ก็เฉลยว่า นางยักษินีตนนั้นก็คือพระแม่ตารานะครับหรือพระตาราโพธิสัตว์อวตารลงมาเป็นนางยักษินีนะครับต่อมาเมื่อนางยักษินีและพญาวานรนะครับได้สมรสกันก็มีลูกด้วยกันนะครับสืบต่อมาเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันนะครับแล้วมีนะครับในคัมภีร์สัทธรรมปุณฑริกสูตรนะครับซึ่งเป็นพระสูตรของมหายานนะครับสัทธรรมปุณฑริกสูตรปริเฉทที่ยี่สิบห้านะครับ มีพระโพธิสัตว์นามว่าอักษยมติโพธิสัตว์นะครับ ได้ถามพระพุทธเจ้าศากยมุนีว่าข้าแด่พระพุทธองค์เหตุใดหนอพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์หรือพระกวนอิมนั้นจึงได้นามว่าอวโลกิเตศวร พระพุทธเจ้านะครับก็เลยตอบว่า เพราะว่าพระกวนอิมนั้นได้ช่วยเหลือสรรพสัตว์จากภัยต่างๆนานาจะภัยจากโจรร้ายก็ดีจะภัยจากไฟไหม้ก็ดีภัยจากน้ำท่วมก็ดีนะครับหรือจะภัยใดๆก็ตามนะครับในโลกนี้พระอวโลกิเตศวรจะมาโปรดสรรพสัตว์เหล่านั้นในรูปแบบต่างๆพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนั้นสามารถมาโปรดสรรพสัตว์ในรูปแบบพระโพธิสัตว์ก็ได้ ในรูปแบบพระพุทธเจ้าก็ได้ ในรูปแบบเทวดาก็ได้หรือจะมาในรูปแบบของพระศิวะ จะมาในรูปแบบของท้าวเวสสุวรรณ มาในรูปแบบของท้าวมหาราช หรือมาในรูปแบบของภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามาในรูปแบบของภิกษุผู้แสดงธรรมอยู่หรือจะมาในรูปแบบของภิกษุณีผู้แสดงธรรมอยู่ หรือจะมาในรูปแบบอุบาสกผู้แสดงธรรมหรือจะมาในรูปแบบของอุบาสิกาผู้แสดงธรรมนะครับจากพระสูตรนี้ก็จะเห็นได้ว่าพระอวโลกิเตศวรนั้นสามารถ อวตารหรือนิรมานกายเป็นเพศใดก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับบทสรุปของคำที่ว่าพระกวนอิมนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นบุรุษเพศหรือสตรีเพศนั้นคำตอบก็คือพระโพธิสัตว์นั้นสามารถอวตารได้เป็นทุกเพศนะครับ สามารถอวตารได้เป็นทั้งพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้า เป็นทั้งพระอิศวรพระศิวะพระนารายณ์ได้หมดเลยนะครับ สามารถมาโปรดสรรพสัตว์ในรูปแบบต่างๆได้นะครับ จากที่เห็นในคัมภีร์สัทธรรมปุณฑริกสูตรปริเฉทที่ ยี่สิบห้า นะครับ สุดท้ายนี้เบสก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ และทุกคนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับติเตียนเบสได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พัฒนาคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เบสเองนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ